สิบเอ็ด หกสิบสอง แบบนี้เลยเนาะคุณพี่ลองวัดวิธีใหม่ดูนะคะ ถ้าวัดจากข้อมือเนี่ยไซส์กำไลจะไม่ถูกนะคะ คุณพี่นะ โอเค ตามวิธีแรกเนี่ยคุณพี่ใส่หกสิบหกค่ะคุณพี่ขาเนี่ยคุณพี่ใส่ไซส์หกสิบหกค่ะ วัดถูกแล้วนะได้เลยเนี่ยแม่ค้าเตรียมไซส์กำไลหกสิบหกให้เนาะ คุณพี่ใส่ไซส์หกสิบหกหรือว่าหกสิบห้าได้เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเตรียมสินค้าให้นะคะ มีอยู่พี่วัน นี่เลยค่ะ สักครู่นะคะแม่ค้าเตรียมสินค้าให้นะ วงนี้นะคะเป็นสีขาวเนาะโชคดีมีโชคนะคะ รับโชคลาภจากทุกที่ทุกทางนะคะคุณพี่ไซส์แหวนเจ็ดสิบจะอยู่ในตะกร้าที่สองหมายเลขการสั่งซื้อหกสิบหกค่ะโอเคเดี๋ยวแม่ค้าให้รับชมนะคะคุณพี่มีค่ะกำไลไซส์คุณพี่นะมีนะคะ นี่เลย ไซส์หกสิบหกนะคะคุณพี่นี่เลยคุณพี่สามารถสวมใส่ได้เนาะคุณพี่นะนี่เลยค่ะ จะมีเป็นทรงท้องปิงนะคะทรงฮ่องเต้เนาะคุณพี่นี่เลยค่ะแล้วก็